สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ ซึ่งมีมีสี่ชีวิตนะคะ วันนี้เราจะไปทดลองรถนะคะเออ ยังไม่ออกจากโนตรัวนะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปค่ะทุกคน วันนี้พาสาวน้อยไปเที่ยวนะคะ สาวน้อยเจสสิก้าไปที่ สาวน้อยกับสาวใหญ่ค่ะข้างหลัง นี่ ค่ะ พาสาวน้อยไปเที่ยวสองตัวนะคะ
Let's go.
นี่ยังไม่ถึงนะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ จังหวัดอะไรนะดาริ
จังหวัด is เมืองที่เรา
เมืองอ๋อเมือง
ที่เรา
ที่เราค่ะ ชื่อเมืองคือที่เรานะคะ ชื่อแปลกๆ ข้างๆนะคะ ผู้คนก็จอดพักรถบ้าง กินกาแฟบ้างนะคะ ก็จะมีร้านพวก ให้นั่งกินกาแฟอาหารเที่ยงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่ ปั๊มน้ำมันไปกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
นี่ Here. So I have to go that one. We go here. Gate one. We'll go to gate one.
นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เป็นอ่า เป็นสวนสาธารณะเนาะ รถมาเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน วันนี้แดดแรงอากาศดี นะคะ คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะ ดูสิคะนี่มีแต่รถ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 ทั้งนั้นเลย แฟนปุ้ยจะไปจอดที่ไหนเนาะ นี่ค่ะ พ่อกับลูก เดินไปแล้วค่ะระวังเจสสิก้าระวังรถลูก นี่ เดินหาทางเข้านะคะ คือเป็นครั้งแรกที่มานะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้ทางไหนทางเข้าทางโน้นค่ะ เห็นคนเดินออกอยู่ ครั้งแรกที่มาค่ะ ก็เลยไม่รู้ ว่าต้องเข้าทางไหน มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักนะคะ อากาศดีมาก อากาศร้อน เขาก็จะบอกว่าเดินไปไหนมาไหนมาบ้างนะคะ มีแผนที่ให้บอกนะ นี่ นี่ค่ะก็จะเป็นทางเข้าเนาะนั่นไหมทุกคนทางเข้า อุ๊ยนกนก นกหาอาหารนะคะ วันนี้ปุ้ยพามาเที่ยวค่ะทุกคน พามาชมเผื่อมีดอกอะไรสวยๆเนาะ ไปเลยค่ะ ทุกคนคือสวยงามมาก ห้องน้ำนะคะทุกคน นี่คือห้องน้ำคือแบบเฮ้ยทำสวยทำดีมากเลยค่ะทุกคน นี่คือห้องน้ำภายในนะคะ นี่ คือดูสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะปุ้ยค่ะพาเจสสิก้า เข้ามาเข้าห้องน้ำเนาะ ข้างนอกก็จะเป็นกระจกนะคะ ตรงเนี้ยไม่ใช่ข้างนอกสิ เป็นกระจกนะ sorry
Bye bye. Get out.
yeah ให้ดีๆลูก โอเค นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเขาก็แบบทำพวกนี้ดีๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกร้านของกินนู่นนี่นั่นนะคะ นี่
Dog over there as well.
นี่ค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ เพราะว่าเราเอาหมามาด้วย ปุ้ยไม่เข้าใจแฟนปุ้ยบ่นก่อน นางมานางก็ไม่เช็ค อยากมา แต่ก็ไม่เช็คนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นให้คนเดินเนาะ อันก็จะเป็นสระ มีนู่นนี่นั่นนะคะ มีรูปปุงรูปปั้นนะคะ อืม เจสสิก้า คือเป็น เป็นที่ที่เที่ยวที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวเลยนะคะ ทีนี้ ลูซี่ ลู ลูซี่เจอหมา ลูซี่เจอหมา มันก็จะเป็นคลองน้ำเนาะ นี่ สาวน้อย เป็นคลองน้ำก็จะมีเป็ดตัวสองตัวอยู่ไกลๆนู่นนะคะ เออ หาอะไรลูก
No more.
หาอะไรลูก ไปเดินเดินเดิน เดินค่ะ
You just
ฝั่งนี้ก็มีนะคะ คือร่มรื่นมาก ก็จะมีคนมาให้อาหารเป็ดนะคะ นี่ นี่บรรยากาศคือ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะคะ แผนที่นะ นี่ลูซี่ ลูซี่ได้ยินเสียงคอปเตอร์ค่ะทุกคน ลูซี่ก็จะไม่ชอบอะไรที่เสียงดังนะคะ นี่ อ๋อมีปลาด้วยทุกคน แต่มันตัวมันตัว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 สีส้มๆเนาะ ระวังเจสสิก้าตกนะ
Yeah, over there, the fish. See the fish?
อ่ามีปลาด้วย ทุกคนเห็นไหมคะ ตัวสีส้มๆอ่ะ มีเป็ดหากินสาหร่ายนู่นนี่นั่นเนาะ ดูสิ น่ารัก อืม นี่ค่ะ นี่ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ปุ้ยพามาเที่ยว อืม อืม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เล่นเด็กๆตรงนู้นเห็นไหมคะ
Play place there.
ก็พาเจสสิก้าไปเล่นสิ
That specialised gardens back there inside that area.
อือฮะ นี่ค่ะ รถก็จะมาจอดที่นี่ก็มีนะคะ แต่เราจอดผิดที่เราเข้าผิดที่นะ นะคะ โน่นที่เล่นเด็กจะพาเจสสิก้าไป เจสสิก้ามาแล้วลูก นี่ค่ะ อันนี้ที่ที่ให้เด็กเล่นนะคะ นี่ ปุ้ยก็จะไม่ถ่ายไม่ถ่ายอะไรมากมายเนาะ ถ่ายที่ที่มีเด็กน้อยๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกะสลักไม้สวยๆนะคะทุกคน นี่ปุ้ยขี้เกียจเข้าไปข้างในเนาะ อยู่อยู่ในตู้กระจกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ โอเคค่ะ เราออกไปละ ร้อนมากทุกคน นี่ดอกไม้เห็นไหมคะ เจสสิก้า เรียกเรียกนาง นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ดอกไม้สวยมาก สวยงามค่ะทุกคน หลายชนิดเลยเนาะ หลายสี ไม่ใช่หลายชนิดสิ เออ หลายสีผูกรวมกัน มันก็จะสวยอย่างนี้แหละ ร้อน ร้อนมากๆทุกคน นี่คือสวย จะเนี่ยคือสะอาดมาก บอกได้เลยปุ้ยจะช้าๆนะคะ นี่ เพื่อทุกคนไม่ลายตานะคะ ก็จะช้าๆหน่อย นี่ นี่สวยงามค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ แฟนปุ้ยรอข้างนอกเนาะ เพราะมีหมาเขาไม่ให้หมาเข้ามาข้างในนะคะ ปุ้ยเข้ามากับเจสสิก้าค่ะ คือข้างในทุกคน คือก่อนจะเข้าเขาก็เช็คเอ่อ วัคซีนสุดค่ะทุกคน ลูกปุ้ยจะเข้าไปในป่าละ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำเล็กๆค่ะทุกคน คือทำน่ารักมากดูดิ คือเขาทำน่ารักมากทุกคนดู ปุ้ยให้ดูยาวๆไปยาวๆนู่น นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นคลองน้ำคือให้ดูภาพมุมสูงนะคะ อืมแล้วปุ้ยใช้กล้องหลังดีกว่าเนาะ ประมาณนี่ค่ะทุกคน have a look have a look แล้วก็จะมีแผนที่บอกนะคะทุกคน อืม นี่ห้ามว่ายน้ำห้ามเอาใจเข้ามาโน่นนี่น้ำพัสบุรีเนาะนี่ค่ะ นี่ ว้าว เข้ามาข้างในคือเย็นมากทุกคนเจสนี่มันจะเป็นแบบเป็นวงกลมทำเป็นช่องช่องช่องเนาะตรงนี้ไปไหนไม่รู้อ่ะ นี่เจสสิก้าก็ได้ไหมตัวนี้ก็ได้ไหมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเราเดินเราเดินเข้าไปทีละช่องเนาะว่าข้างในจะมีอะไรดูเขาทำค่ะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะปรับปรับภาพให้เร็วขึ้นเนาะเพื่อไม่ไม่ให้แบบมันนานจนเกินไปเนาะ
อืมก็จะเป็นม้านั่งสวยจังเลยอ่ะนี่ก็จะนี่ค่ะข้างในก็เป็นพวกคิดว่าน่าจะเป็นแบบตกแต่งให้สวยงามโชว์นู่นโชว์นี่เนาะนี่ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะนี่นี่ก็จะเป็นสระเล็กๆตรงนู้นเห็นไหมเป็นสระเล็กๆเข้ามาเนาะนี่ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะทุกคนอืมรอลูกรอลูกค่ะทุกคนนี่คือสวยเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ก่อน
ข้างในก็จะมีรูปปั้นนะ นี่รูปปั้นโน่นนี่นั่นนะคะ เรามาชมฝั่งนี้ ระวังลูกระวังลื่น ดูทุกคน ว้าว สวยค่ะทุกคน นี่คือสวยนะ
Yeah.
สวยนะคะ เราเดินลงไปข้างล่างนะคะ นี่เป็นบันไดลงเข้าไป
Go up here.
เป็นบันได นี่ไง เป็นบันไดลงข้างล่างนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ถ้าเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้เลื้อยเนาะ เขาปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่าถ้าเลื้อยเต็มที่ก็จะสวยมาก อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นส้มนะ อุ้ยคิดว่าเนาะ น่าจะเป็นส้มเนาะ ใส่กระถางไว้อะ ไม่ส้มก็มะนาวนี่แหละทุกคน เนาะ นี่ค่ะ นี่ ฝั่งโน้นก็จะเป็น นี่ นี่คือจะเป็นน้ำพุนะคะ เนาะ สวยอะ่ะ ใครมีบ้านหลังใหญ่ๆ จัดสวนแบบนี้คือสวยมาก เออ นี่ค่ะ เจสสิก้า นี่คือดอกไม้เนาะ นี่โอ้ยมี มีสวนผักด้วยค่ะทุกคน นี่ สวนดอกไม้สวนผักเนาะ นี่จะเป็นก็จะเป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็โหระพา มีโหระพาไทยด้วยทุกคน เออ เลิศ อันนั้นก็กะเพรายิป เอ่อ กะเพราฝรั่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็เป็นพวก เอ่อ ของฝรั่งเนาะ นู่นนี่นั่นนะคะ โอเค ต้นนี้ก็จะเป็นต้นฟิกนะคะ เป็นฟิกเนาะ เจสสิก้าไปทางนี้ลูกปะ ก็ได้เว้ย นี่ค่ะ นี่จะเป็นสวนเล็กๆ ตอนนี้ปุ้ยก็เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างบนนี่เนาะ แล้วก็จะมองเห็นวิวข้างล่างนะคะ ปุ้ยจะพาไปดู ดูฝั่งนี้ก่อนเนาะที่เราเดินมาเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะเดินมาจากฝั่งนี้เมื่อกี้ นี่ค่ะ มันก็จะเห็นวิวเนาะ นี่ทุกคน วิวสวยๆเลยค่ะ นี่ มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราดู เมื่อกี้เราดูมุมข้างล่างแล้ว ปุ๊กก็จะพามาดูมุมข้างบนนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบจำลองคล้ายที่นั่งอะ เนาะ อ่า เหมือนอยู่ในทีวีอะ ที่อยู่เหมือนอยู่ในหนังอะ อ่า ไม่ใช่ทีวี เหมือนอยู่ในหนังเนาะ ก็จะจำลองอย่างนี้เนาะ เออ น่า น่ามาชมนี้ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ พวกไม้แกะสลักเนาะ ปุ้ยจะเข้าไปดูค่ะว่ามีอะไรข้างใน ตอนนี้คืออยากออกไปข้างนอกมากเลยอะ นี่ก็จะเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะคะ เนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนาะ นี่ อือฮึ นี่ค่ะ อ๋อเขาก็จะทำเนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็นพวกชนเผ่าเมารีนะคะ ที่เขามาอยู่ที่นี่ก่อนนะ นี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ปลูก ปลูกมันค่ะ มันม่วงเนาะนี่ เมื่อก่อนเขาก็จะนิยมกินเนาะ พวกมันม่วงโน่นนี่นั่นเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่ สมัยก่อนบ้านบ้านเขาก็จะเป็นสมัยแบบนี้แหละ ก็เหมือนบ้านเราสมัยก่อนนะเนาะ ดูสิคะ เป็นพวกมันม่วงโน่นนี่นั่นเนาะ นี่ค่ะ เหมือนไม่มีอะไรมากเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคนต้นไม้เยอะ แต่ข้างล่างอ่ะ ดูสะอาดมากเลยนะ สะอาดมากๆ ดูสิคะ นี่ ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนเนาะ เออ นี่ค่ะ คือดูร่มรื่นมากแถวเนี้ย มาถึงจุดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ <laughs> ก็จะเป็นรูปปั้น นี่ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ ก็ได้ไป ทางนี้หมามีไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นพวกรูปภาพนะคะ น่าจะเป็นรูปอ่า ที่นี่สมัยก่อนเนาะ นี่ เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้เลื้อยนะ เออ สวย นี่มาทางนี้ลูก นี่ค่ะ ดูสิคะทุกคน โอ้ดูค่ะ นี่ นี่ข้างในก็จะเป็นโอ้ย ดูค่ะทุกคน สวยงามนะ นี่ เป็นรูปปั้นนู่นนี่นั่นนะเขาให้ไม้เลื้อยเนาะนี่ นี่ฝั่งฝั่งของปุ้ยนะ ก็จะมองไม่เห็น นี่นะ โอเคค่ะ ตอนนี้เจสสิก้าก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน ปุ้ยก็อาจจะพาดูไม่หมดเนาะ มันอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ปุ้ยก็ต้องขอตัวไปแล้วเนาะ
Two.
เพราะว่า เจสสิก้าเหนื่อย เจสสิก้าเหนื่อยมากค่ะทุกคน เจสสิก้าเหนื่อยมาก คลิปนี้ ปุ้ยก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย